สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเรามาอยู่กันที่องค์การตลาดเพื่อการเกษตรหรือ
องค์การตลาดเพื่อการเกษตร
อต
อตก
ก วันนี้นะคะพวกเราจะมาทำรายงานเรื่องการเลือกซื้อเนื้อสัตว์นะคะ เช่น เนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อวัว เนื้อปลา กุ้งเป็นต้นค่ะตามเข้ามาเลยค่ะ
พบกันในที่แรกนะคะ วันนี้ค่ะเรามาที่ร้านหมวยขายปลาค่ะเรามาจะมาดูการเลือกซื้อปลาสดกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้า ตามเรามาเลยค่ะ เดี๋ยว
โอเคค่ะนะคะ การเลือกซื้อปลาสิ่งที่เราต้องดูก็คือว่า ตาเนี่ยจะเปิดโตเต็มที่ใส ไม่ลึกโบหรือว่าขุ่นเป็นสีเทานะคะ ส่วนเกล็ดเกล็ดของมันนะคะ ก็จะสีสดใสเป็นมันเงาไม่ขุ่นมัว นะคะ หนังเนี่ยควรจะมีเมือกปลาหุ้มอยู่ทั่วทั้งตัวเรียบและชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา
ยกตัวอย่างนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ปลากระพงค่ะปลากระพง ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ปลาเก๋าปลาเก๋า อันนี้ปลานกแก้วค่ะปลานกแก้ว ส่วนอันนี้อันนี้อันนี้นี่ปลา เก๋าแดงค่ะ
นี่ค่ะใช่ไหม นี่ค่ะ นี่คือเนื้อปลากระพงนะคะ ก็จะเป็นเนื้อสดสีชมพู เป็นปลาทะเลนะคะ นี่แล่สดๆเลย กำลังแล่อยู่เลย
โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูที่กุ้งค่ะ กุ้งกุ้งกุ้ง
อันนี้คือกุ้งแชบ๊วยนะคะ ก็จะเห็นตาของมัน ตามันจะใส หัวก็จะติด ตัวก็จะใสนะคะ ต้อง ขอบคุณมากๆนะคะที่ให้สถานที่เราได้ทำรายงานนะคะ เกี่ยวกับการเลือกซื้อเนื้อปลาและก็กุ้งค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่ร้านเนื้อวัวค่ะ เราจะมาดูการเลือกซื้อเนื้อวัวกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ นี่นะคะเนื้อวัว สวัสดีค่ะป้าสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูเนื้อวัวกันค่ะ เนื้อวัวชิ้นใหญ่มากเลย
โอเคค่ะนะคะ เนื้อวัวที่ดีนะคะ จะต้องมีสีแดงสม่ำเสมอกันนะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าจะมีไขมันเนี่ยแซมตามเนื้ออยู่ในทุกๆจุดนะคะ แล้วก็ไม่ช้ำเลือดไม่แห้งนะคะ ไม่แห้ง แล้วก็ในโคอายุน้อยเนี่ยก็จะมีไขมันที่เป็นสีขาวครีม ส่วนโคนมที่มีอายุพ้นวัยให้นมแล้วก็จะมีไขมันเป็นสีเหลืองนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปก็จะมาดูเนื้อแดดเดียวนะคะ ซึ่งเนื้อที่นี่เนี่ยก็จะคัดมาอย่างดีแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าสีเนี่ยจะน่ารับประทาน ไม่ช้ำเลือด ไม่ช้ำหนองนะคะ คือเป็นของเกรด เอ เลยนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณป้ามากเลยนะคะ ที่ให้เราได้ศึกษาเนื้อวัวกันนะคะ นี่ค่ะร้านสลันลาสค่ะ ต้องขอบคุณมากๆ
นะคะเราจะมาเลือกซื้อเนื้อหมูกัน
ค่ะการเลือกซื้อเนื้อสุกรที่ดีนะคะ ควรมีสีชมพูแดงเรื่อๆนุ่มผิวเป็นมัน เนื้อแน่นไม่มีกลิ่นเหม็น และไม่มีเมือกลื่น ไม่ช้ำเลือดไม่แห้ง และไม่มีสีเขียว ไขมันสุกรควรมีสีขาวขุ่นนะคะ
อ่านะคะข้อแนะนำค่ะ ไม่ควรเลือกเนื้อสุกรที่มีสีแดงเกินไป และชั้นไขมันบาง เพราะมีความเป็นไปได้สูงที่จะมีสารปนเปื้อนสารเร่งเนื้อแดง เนื้อสุกรที่ปนปนเปื้อนสารเร่งเนื้อแดงเนี่ยถ้าหั่นและปล่อยทิ้งไว้จะมีลักษณะแห้งและมีสีเข้มกว่าปกติค่ะ อันนี้ค่ะตามนี้เลยค่ะ ค่ะลำดับสุดท้ายนะคะ คือการเลือกซื้อเนื้อไก่ค่ะง่ายๆเลยอ่ะป้าย นี่ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เราจะมาเลือกซื้อเนื้อไก่กันโอเค
การเลือกซื้อเนื้อไก่ที่ดีนะคะ ต้องมีเนื้อมีสีสด ไม่ซีดหรือมีจ้ำเขียว ไม่มีจุดเลือดออกหรือตุ่มหนอง ไม่มีแผลตามตัวนะคะ
กรณีการซื้อเนื้อสัตว์ปีกแช่เย็นเนี่ยให้สังเกตวันที่ที่ผลิตบนบรรจุผลิตภัณฑ์ ไม่ควรเกิน สาม วันหลังจากวันที่ผลิตจนถึงวันที่ซื้อนะคะ แล้วก็วิธีการเก็บรักษาในการแช่เย็นเนี่ยต้องเก็บที่อุณหภูมิ ศูนย์ องศาเซลเซียสถึง สี่ องศาเซลเซียสค่ะ
นี่เป็นฉลากของ เอส พี แอล นะคะ สดสะอาดปลอดภัย
ค่ะก็ขอขอบคุณพี่มากนะคะที่ให้ความรู้ในการเลือกซื้อเนื้อไก่ค่ะ